วันนี้เราจะพาไปดูความสนุกสนานของงานกีฬาพี่ร้องน้องเชียร์ ครั้งที่ หนึ่ง
ไปเลยไปเลยไปเลยแต้มไหลแล้ว
เปลี่ยนตัวได้ตลอด บิ๊กจ้าครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดใช่ไหมครับ ตลอดสามสิบเซตเนี่ยเปลี่ยนตัวได้ตลอดนะ ตอนนี้สีเลือดหมูไป
เลือดหมูว่าไงเลือดหมู เลือดหมูไม่หมูสมชื่อนะ สีแดงว่าไงสีแดง ชีวิตมีอะไรเยอะแยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันแต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะทำอะไรอยู่ วันนี้ลูกไม่มาเต็มที่ไปเลย เอาเสียงหน่อยเร็ว เอาพวกนักล่าฝันมากันแล้วเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มหมูไม่ค่อยมีเลยเริ่มหมู สีแดงสีแดงอย่ามัวเร็วไหลสีแดงที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันแต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะทำอะไรอยู่ แผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามทางไปเคยข้ามไป แต่เราทำที่ตั้งฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายได้ฝันนั้นมาครอง
โอ้นักล่าฝันขอเสียงหน่อย ไม่ได้นะฮะเราพักครึ่งวัน หมดไม่ได้เราพักครึ่งวัน ชีวิตมีอะไรเยอะแยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน โอ้ตอนนี้เกมกำลังตื่นเต้นแล้วนะท่านที่หลับอยู่ตื่นแล้วฮะเกมกำลังตื่นเต้นแล้วตอนนี้ ท่านที่หลับอยู่กรุณาลุกขึ้นทีนี้นะฮะ กำลังตื่นเต้นแล้วนะใครชนะนี่ออกไปรอชิงเลยนะ อ่าแต่ใครชนะไปรอชิงตามกำหนดการแล้วทีมที่หนึ่งประมาณสองทุ่มนะฮะ อีกทีมบอกไม่ว่าจะขึ้น วันนี้ เอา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 เลย ไม่ได้มา วันนี้สีสีสีส้มอาจจะมาไว้เพราะตอนที่เราประสานงานเราไม่ได้บอกว่าเลี้ยงข้าวด้วย อาจจะเมย์ไหนสีชนะสีชนะ สีเลือดหมู โอ้สีเลือดหมูชนะแล้วจับมือนิดนึงแสดงน้ำใจนักกีฬาแล้วเดี๋ยวออกไปนอกเรียนเจอกัน